สวัสดีพี่น้องมาสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับสาวนางพาแซ่บเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางก็สิตำหมากหุ่งกินตอนเพลเด้อพี่น้อง หมากหุ่งกับหมากหุ่งเหิมพี่น้องมาตำกิน ตำสู่ ย่ากินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิตำหมากหุ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวนางก็ใส่ผักเทียมกับหมากเผ็ดลงไปเด้อพี่น้อง สาวนางก็สิใส่ผงนัวลงไปเด้อพี่น้อง ช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำตาล ใส่หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าหมากหุ่งเฮาก็สิหวานอยู่แล้ว วันนี้เฮาก็สิตำกันเลยสาวนางก็สิตำกันเด้อพี่น้อง วันนี้เฮาก็ตำแล้วเนาะพี่น้องสาวนางก็สิเอาปลาแดกลงไป พอแล้ว เอามะนาวลงไปเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็บีบมะนาวเนาะพี่น้องอะ ใส่สองเปียงก็พอแหละ วันนี้เราก็เอามะฮุ่งลงไปเลยเนาะพี่น้อง ตำแห้งหลายเพิ่นก็สิเละ หุงเพิ่ม แซ่บๆพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮาก็แล้วเด้อพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สนางก็ไปซื้อปิ้งฮอทดอกแล้วก็ปิ้งปลาทู แล้วก็ ปิ้งเอ็นงัว แล้วก็ตีนไก่เด้อพี่น้องมามามากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บแซ่บ สบายดีพี่น้องอีกรอบเด้อพี่น้องมามากินข้าวเพลนำกันพี่น้อง นั่งกินข้าวอยู่ในหาดปลาอ่อนวันนี้ ฮ้อนพี่น้องเลย
เขาจะกินตัวหวาน
ไอ้บ้านบ่กินบ่ลูกข้าวนี่
เมื่อกี้แหละมาหันหลังเจ้า มันจะบ่ตาม
กินปิ้งเอ็นงัวเนี่ย
แม่
ไอติมาแล้ว
เอามาอยากค่ะ แม่มามาอยากกันเลยค่ะ
เร็วเร็วกินตำ มกมาไหม
บ่เอาบ่กล้าเขาก็
หน้ากล้องก็ได้
ป้ามันใส่ขาเน็บเด้อบางน้อยๆอันนี้
มึงข่าวเร็ว
บ่ได้ลงเสือ น้ำใช่ไหม
ลุงส่ง
มึงข่าวยัง
แกะเสื้อสิอาบน้ำให้แล้วก็เพิ่นนอน
สั่นก็บ่จักแล้วเขาบ่แก่เสือคนอันนั้นน้อยนะหอมนะใส่ลูกโตมัน
อ้าว
จำ
โอ
เพิ่นไปมากินน้ำกับบ่มาพี่น้องเอ้ย
้ยหิโมะไผหวานหิโมะไผหวาน
ไม่นานกินผู้เดียว
ยังถ่ายคลิปนะ ตามยัง
น้ำมังหุง
อือหือ
ถ่ายได้หรือช้า
ไป
เช้าแล้ว
เฮ้ยอย่างไร ฮะ
นอนไปซะ
ลงมาไปลงทุน
นอนบ่อิ่มบ่เฮ้ย
ไปหาดงเห็นพวก
มากินนมมาค่ะมา กินนมมาค่ะ เอาน้องเนี้ย เอาอีนางเนี้ย หน้าคนบ่ได้
คนมันยังขึ้นอยู่
มาอัน เอาไปหันดักหนึ่ง เอาไป ตัวกินอิ่มแล้วข่าวฮะ
ให้จะกิน
ฮะ
กุ้ง
อะไรอันนี้อ่ะ
กินกุ้ง
แกไผ่นี่ไผ่ในแม่ค้านี่โอ้ยพูด แค่แค้นก็พอแค้นแค่ค้าก็พอค้า
มาตี้มันกินข่าวแล้วไม่ข่าวไว้
เอาออกมา
กินข่าวแล้วไม่ข่าวไว้
เอามา แต่ นี่ตามมาหุงก็ไปย่างบอก ตำหุงคือซุกแต่
ตำหุงกับ
มีปิ้งปลาทูปิ้งเอ็นงัว
มาเลย มันมีใคร มาหุงซุก เอามาหุงนะจ๊ะ
ไอ้แม่มาจะนานมันนะ
เนี่ยเราไม่รู้จะเลือกข้างต้อง
เด็ดได้ไหมเว้ยเท้าโฮมนะว่า ถีบมาห่มมีไว้ไว้เด็ดได้ เอาอีนางเนี้ย มาตีดากวันนี้มา
เปลี่ยนมุมเด้อพี่น้อง
เราจำเนี่ย
ไหนอ่ะ
เปลี่ยนกล้องหนาว อะไรแม่
ว้า
จำเอ็นง่วแม่ มันตีนไก่
จำมาอย่างนี้นะ ก็แล้วอย่า
ไม่ใช่
โล 2,000
ให้นะ
ช่างพันเหรอ
ถ้ามีเราเห็นไหมละพันซ้ำนี่แหละ พักที่ขั้นจามแล้วอะ ทำไรมันขึ้นโลหนึ่ง42,000แต่ก่อนเราซื้อโลหนึ่ง38
แบบยังไงเด้แบบหลายคน อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เราอยากเห็ดเข้มนะ
เค็มบ่
เข้มบ่แม่
อืมบ่แซ่บ
พอดีพอดี แซ่บ
เอาจะไปซื้อปิ้งปลาทูผัดยังเหลือปลาทูตัวเดียวก็เลยเอาซะกับปิ้งตีนไก่ จืดอยู่ป่ะ
อืมมัวหมูหมู หมูติอ่ะ ไม่ใช่คนนะ เมื่อได้ข่าวนะ อืมเรียกไหนทำไม หมูอ่ะข่าวนี่ คนอยู่พระรามติดเสือป่ะ
ไผว่าวิละ
มันแม่บอกครับ
เพราะ
บอกพระราน พระรานก็ไม่บอก ต้นคูณบอก
อยู่บ้านเอาไป
คนมาจากไทยบอก
เข้าไปปิดแล้วมู อืม
ค่อยหอนเด้ โควิดเอ้ยวิดถอนแห้งหอนแห้งเดือด
บ่กินข้าวทิมเลย
ห่อน
ข้าวทิมแล้วบ่กินแล้ว
อากาศห่อนกันดีก็กัน โอ้ยจังตาย เผื่อจะตายก็2 ชั่วโมงพอ
ก็แข็งเลยนะ
บ่แล้วว่าคุณโควิดอันแล้ว ให้เป็นอย่างแข็งแรงเนาะ
อะไรเพียงแต่ 2 ชั่วโมงก็ตายก่อนโควิดอีก
ก็มันอยู่ในผม มันอยู่ในผมจะหมดแล้วจะเป็น
มันฝ่าแล้ว2 ชั่วโมงกูแข็ง
จะไอจะจามถึกแดดจะจ้า
โอ้ย
น้ำลายจะฝงลงแดด2 ชั่วโมงมันจะตายมันอยู่ในที่ดินค่ะ มันอยู่ในสงเสือของกัน แล้วมันออกมาใหม่ อยู่ในตู้หาจะแข็งขนาดมันตายแล้วเนาะน่าจะตาย
มันลงสู่ปอด
อืม
เจ้ามันมาเลยนะเนาะ
ใช่โควิดฮะ
ธรรมศาสตร์ลงโทษ
มันมานำคน เออนายก็สมุนอยู่นี่เนาะ เอามาขึ้นก็
อืม
แดงเจอละไหมอี
เอามาเถอะใหม่นะ
บ่มีเงินซื้อยากันเลยนะ
มาต้องไล่บอกคนปากคนเดียว
อย่างไปซื้อใหม่หนึ่ง
ก็ไม่ได้ปากคนเดียวเขาบอก
ทางเด้อพี่น้องไม่อยากแล้วว่าอยากไปซื้อใหม่หนึ่งมากินแล้ววะ <laughs> เพื่ออยากกลับมา
งานก็มายำมดจ้ะ
อ้าว
ไปมาอีก
เผื่อจะหอดเขา
<laughs>
มันขึ้น4,000ขึ้นเนาะว่าจะขึ้นเอามาเดียว
ยัง
เอ็นงวนแล้วเหรอ หาเอ็นงวพันที่ไหน
บวานผมบอกตามองมันปิดไปเมื่อคืนนะ เกือบวานไปเนาะ
คนนี้
ดูดิ
อืม
บ่รู้ว่า ฝากมาเหมือนกัน ตอนนี้เป็นที่กิน มันไม่ได้
ยังไม่เนี่ย
หมดแล้ว หมด ยังเป็นโจ้เนาะ หมดต้ม
ก็เป็นค้าด้วยค่ะ
หินก็ ที่ค่าปิ้งเนาะ ที่ค่าปิ้งเจ็ด8,000อ่ะ เนาะ
ปิ่งคายลงเบิ้งแต่ละสอง แต่ละสองครับปิ้ง
มันเวลามันจะหงายแบบพวกคุณไหนเขาคือเฮ็ดเป็นน้อยแบบ
อืม
อืม
คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บด้วยพี่น้องบ๊ายบาย